เทเข้าไปตรงกลางของจานรองขาตู้กับข้าว มดก็ตายหมดแล้วครับ แค่เรามีสิ่งนี้แก้ปัญหามดขึ้นตู้กับข้าวได้แน่นอนครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทยp.channel นะครับ ทุกบ้านและทุกครัวเรือนนะครับ ส่วนมากเราจะต้องมีตู้กับข้าว เพื่อเก็บกับข้าวหรือสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับในครัว แต่มดส่วนมากนะครับ จะมารบกวนนะครับ ขึ้นกับข้าวที่เราใส่ไว้ในตู้กับข้าว เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้ทางช่องไทยp.channel นะครับ จะมาแนะนำการใช้สิ่งนี้นะครับ ในการกำจัดมดที่ขึ้นตู้กับข้าวได้ผลดีมาก และเราใส่ครั้งเดียวนะครับ อยู่ได้ 6-7 เดือนเลยครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยน ทุกบ้านและทุกครัวเรือนส่วนมากจะมีตู้กับข้าวไว้เก็บกับข้าว และสิ่งเล็กๆน้อยๆในครัวนะครับ และตู้กับข้าวก็ต้องมีขา และเราก็ต้องอาศัยจานรองนะครับ เพื่อป้องกันมดไม่ให้ขึ้นตู้กับข้าวของเรานะครับ จานรองตรงกลางนะครับ จะมีร่องสำหรับใส่น้ำนะครับ เป็นน้ำเปล่า ทุกท่านเคยสังเกตกันไหมครับ จานรองที่เราใส่น้ำไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ มดจะเข้าไปได้นะครับ และขึ้นกับข้าวของเราอยู่เป็นประจำซึ่งอยู่ในตู้กับข้าวนะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทยp.channel นะครับ มีแนวทางดีๆนะครับ ในการใช้สิ่งนี้นะครับ นี่ครับ เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เพื่อป้องกันมดนะครับ ไม่ให้ขึ้นตู้กับข้าวได้ เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นน้ำมันเครื่องเก่าแบบนี้นะครับ เมื่อมดเข้าไปนะครับ หรือไปโดนน้ำมันเครื่องเก่าที่เราใส่ตรงกลางนะครับ ของจานรองไว้นะครับ มดก็จะตาย เพราะว่าน้ำมันมีความหนืดนั่นเอง นี่ครับ เพียงเราเติมเข้าไปนะครับ ตรงกลาง นี่ครับ รอไว้แบบนี้นะครับ และนะครับนะเราไม่ต้องเติมนะครับนะอีก 6-7 เดือนเลยครับ นะใช้ได้นานเลยนะครับ ดีกว่าน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าส่วนมากนะครับนะไม่กี่วันนะครับ น้ำตรงนี้จะแห้ง แต่ถ้าเราใช้เป็นน้ำมันเครื่องเก่าแบบนี้นะครับ อยู่ได้นะครับนะหลายเดือนมาก 6-7 เดือนก็อยู่ได้ จนกว่านะครับน้ำมันเครื่องเก่าจะแห้งนะครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีเลยครับ เพียงเราใช้น้ำมันเครื่องเก่านะครับ เทเข้าไปตรงกลางของจานรองขาตู้กับข้าว มดก็ตายหมดแล้วครับ มดไม่สามารถขึ้นไปได้ เพราะว่าน้ำมันมีความหนืดนั่นเอง